ผมดูข่าวเมื่อวานนะฮะคุณ คุณมิกคุณมิก ก็ ไป เอาข้อมูลข่าวสารมาเมื่อวานเกิดอุบัติเหตุที่เส้นทางอำเภอลำดวนสังขะ ผมก็เลยตั้งคำถามว่าเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย เส้นทางนี้ก็บอกว่าไฟไม่สว่างมา สองสาม เดือนแล้ว และมันมืด พอมืดปั๊บเกิดอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุ ไม่ทราบว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย ตุยมาก่อนหน้านั้นก่อนที่รถเก๋งจะไปทับ หรืออาจจะสลบไปหรือรถเก๋งอาจจะไปชนและทำให้ตุย แต่เส้นทางตรงนั้นนะที่ ที่คุณมิกไปหาข้อมูลมาเห็นบอกว่าไฟไม่สว่าง สองสาม เดือน ผมตั้งคำถามแบบนี้ผมมีคำถามในใจว่าเอ๊ะ ถนนเพิ่งทำเสร็จแล้วเป็น เป็นไม่สว่างเนี่ย หน่วยงานไหนรับผิดชอบครับ ที่ไม่สว่างและเกิดอุบัติเหตุเนี่ย ผมถามคำถามหนึ่งว่าหน่วยงานไหน ที่รับผิดชอบ จุดตรงนั้น ต้องมีความผิดด้วยหรือไม่ เพราะ ถ้าไฟสว่างก็อาจจะลดการเกิดปัญหาเช่น ถ้าสว่างแล้วเนี่ยคนขับรถเก๋งอาจจะมองเห็นว่ามีคนนอนอยู่บนถนนก็เป็นไปได้อาจจะมีการชะลอแล้วไม่ไม่ไปก่อให้เกิดการเหยียบซ้ำ เป็นไปได้ไหม อันนี้ด้วยด้วยด้วย มันมองไม่เห็นครับคนขับรถเก๋งเนี่ยพอมองไม่เห็นปั๊บ แล้วเลนเลนในเนี่ยมันเป็นถนนเลนที่ที่ที่ต้องวิ่งเร็วอ่ะ เออเข้าใจไหมฮะ แล้วเขาไม่เห็นว่ามันมีอะไรอยู่บนท้องถนนแล้วมันประจวบเหมาะว่ามันไปถึงแล้วก็ก็ทำให้ชน แต่ก็ดีว่าคนขับรถเก๋งก็ไม่ได้หนีไปไหนครับ ก็ยังอยู่ให้การแล้วก็มีกล้องวงจร ข้างหน้าให้ดูกล้องจากหน้ารถให้ดูว่าเออเขาก็ขับของเขาไปดีๆอ่ะ แต่ผมถามว่าถ้าถ้าไฟสว่างครับถ้าไฟสว่างนะเอาง่ายๆถามแบบคนไม่รู้ถ้าไฟสว่าง เป็นไปได้ไหมว่าคนขับรถเก๋งอาจจะมองเห็นว่าอาจจะมีคนนอนอยู่บนถนนเพราะระยะที่มันมองเห็นมันอาจจะชะลอเป็นไปได้ เพราะถ้ามีไฟสว่างอาจจะมองเห็นอาจจะชะลอรถได้เป็นไปได้ไหมฮะ แต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุแบบนี้หน่วยงานไหน ที่ต้องรับผิดชอบร่วมด้วย ไม่ใช่ผิดแค่รถเก๋งนะฮะเอาว่าหน่วยงานรัฐ ที่เราเสียภาษีไปแล้วเนี่ย หน่วยงานไหนที่ต้องรับผิดชอบร่วมด้วยกับคน ขับรถเก๋ง เออ นะฮะ อันนี้ผมถามฮะเป็นคำถามว่าต้องมีหน่วยงานใดงวนหน่วยงานหนึ่งต้องรับผิดชอบร่วมด้วยหรือเปล่า เพราะถ้าจะเอาแบบรถเก๋งแบบผิดแบบเต็มๆผมไม่เห็นด้วยครับ ผมไม่เห็นด้วย เพราะอย่าลืมว่าที่เราไปเสียภาษีกันเนี่ย ส่วนเนี้ยไปเป็นเงินเดือนให้ข้าราชการด้วย แต่ข้าราชการถ้าทำงานก็อาจจะดีถ้าทำงานก็อาจจะ เป็นไปได้ไหมยังไงแบบไหนยังไงแต่ว่า ด้วยประชาชนครับผมตั้งคำถามว่า ควรมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รับผิดชอบด้วยหรือไม่ ไม่ใช่ผิดแค่รถเก๋งนะ ถ้าบางครั้งถ้าอนาคตนะอาจจะเป็นเราที่ขับรถเก๋ง ก็เป็นไปได้บนถนนเส้นนั้นถ้ายังมืดและไม่มีไฟอยู่แบบนั้นก็ก่อให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆได้ ใช่หรือไม่ อันนี้ตั้งคำถามนะครับว่า ควรมีหน่วยงาน ออกไปรับผิดชอบร่วมด้วยไหมกับรถเก๋ง ตั้งคำถามครับ นะฮะคุณผู้ชมลองแสดงความคิดเห็นมานะฮะแสดงความคิดเห็นมาผมอยากรู้ว่าเอ้ยที่ผมคิดหรือผมคิดอยู่ของของผมคนเดียวนะ เออรถเก๋งที่เขาขับไปธรรมดาเนี่ยนะฮะ เขาจะผิดคนเดียวเลยเหรอแต่ถ้าถ้าเขามีไฟสว่างอยู่แล้วเขาอาจจะชะลอได้อาจจะไม่เกิดเหตุก็ได้นะ อ่าลองดู ท่านคิดเห็นว่ายังไงครับ